สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เราจะมาผ่า BTM6 ให้ดูนะคะ วันนี้นะคะ ลูกช่ำๆเลย ไส้นางฉ่ำมาก หวานด้วยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ลูกใหญ่มากเลย ไส้มันจะออกสีส้มๆหน่อยนะคะ นี่ ต้นนี้นะคะ เป็นต้นอิรักกี้นะคะ อยากกินแต่ว่าคนสวนตอนหมดเลย ไม่ได้กินลูกสักทีเลย นี่นะคะ อยากชิมลูกนางจัง ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ วันนี้มาผ่า BTM6 ให้ดูนะคะ ไม่ค่อยชัดเลย ชัดแล้ว ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ